โอเคครับก็สวัสดีกับทุกคนทุกท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขัน Xshot Online Competition อย่างเป็นทางการฮะประจำเดือนพฤษภาคมครับแล้วรอบนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างทีม Rebirth by Tt eSPORTS ครับเจอกับทางด้านของทีม Doraemon ฮะโดยที่เนี่ยฮะการแข่งขันเนี่ย ทีม Rebirth อยู่ในฝั่งทีมสีแดงก่อนครับส่วนทางด้านทีมสีน้ำเงินเนี่ยเป็นทีม Doraemon นั่นเองครับนะแล้วเซิร์ฟเวอร์ที่แข่งขันครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เฟิร์สบัตครับก็สวัสดีแฟนชาว tgpl ครับรวมถึงกองเชียร์ของเกม Xshot ทุกคนด้วยฮะ ใครที่เข้ามาครับอยากทายผลเนี่ยสามารถไปทายผลได้แล้วครับตอนนี้ให้เปิดทายผลต้องรีบหน่อยนะเพราะเวลามันจะปิดเองแล้วตอนนี้ครับจังหวะนี้เหมือนนะนะ Innocent ใช่ไหม Intelligent โอ้โหชื่อก็จะเปลี่ยนบ่อยเหลือเกินนะทางด้านของทีม Rebirth นะ Intelligent ไปเก็บได้ของโฮไลท์ได้แล้วก็ Intenso ครับมาเก็บได้เหมือนกันครับแล้วตอนนี้ครับหมูยูก็ไปเก็บได้แล้วก็เป็น double kill triple kill ของ Intelligent ครับส่งผลให้ win แรกครับเป็น Rebirth by Tt eSports ครับเก็บนำไปก่อนนะที่หนึ่งต่อศูนย์ครับตอนนี้เนี่ยเราได้จับภาพของทีม Rebirth นะใครที่เพิ่งเข้ามาอาจจะงงครับว่าทำไมเกม Xshot เนี่ยจับภาพข้างเดียวนะอีกข้างนึงเนี่ยจะเป็นทางด้านของทีมงานวินเนอร์จับครับสามารถเข้าไปชมได้ครับห้า win สลับฝั่งครับสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ฮะนะ ตอนนี้เนี่ย Rebirth นำแล้วครับที่หนึ่งต่อศูนย์ win ครับ เนี่ยวิ่งมาเออ วิ่งตอกตักตอกตักนี่ฮะส่วนหน้าทีมของทีม Rebirth ครับเซอร์เวียนั่นเองฮะนะ เดือนหนึ่งจะมีสองรอบครับสำหรับการแข่งขันออนไลน์ฮะสวัสดีคุณสุพรรษาด้วยครับนะ สวัสดีด้วยฮะนี่กองเชียร์ของทีม Rebirth แบบค่อนข้างแน่นอนฮะ นะ นะก็ตอนนี้ฮะเราเปิดทายผลแล้วครับใครอยากทายผลเนี่ยไปรีบไปทายผลได้ครับรีบไปเลยครับแล้วเซเวีย โอ้โหชุดเท่เหลือเกินนะสำหรับทางด้านของทีม Rebirth ฮะมาทั้งมีดมาทั้งหน้ากากฮะ มีเขาด้วยใช่ไหมเออก็โดนสมเขาวะเนี่ย สงสัยจะโดนสมเขาครับนะ <laughs> เออเกลียนมากอ่ะโอเคครับสวัสดีครับคุณโคศิยพงษ์นะโกศิยพงษ์ใช่ไหมฮะคุณบอยหรือเปล่าเนี่ยชื่อเล่นชื่อบอยใช่ไหมฮะนะ สวัสดีครับคุณจิวเชื่อมากฮะเออ วันนี้มาแนวไหนมาแนวนี้แหละครับนะตอนนี้ Rebirth เนี่ยเก็บไปได้หนึ่งครับแล้วก็โดนเก็บไปหนึ่งฮะแลกไปหนึ่งหนึ่งนี้ครับวันนี้ขอแต่งตัวหน่อยเกม Xshot เนี่ยมันแนวซะเหลือเกินฮะถ้าเราไม่แต่งตัวแนวบ้างเนี่ยเราตกเทรนครับ เดี๋ยวตกเทรนนะต้องใส่ของเขาบ้างอืม ใส่ให้ไหม ฮะ ตอนนี้นี่เป็นไงครับยุโรปฮะ Intenso ฮะ นะ Intelligent นี่ใครล่ะเนี่ยเออมาเป็นชุดผู้หญิงด้วยฮะแหม เอวช่างบางซะเหลือเกินครับนะแต่ไวฮะ <laughs> เกี่ยวป่ะไม่เกี่ยวเนอะเออ ตอนนี้ครับยังไม่วางระเบิดครับ Rebirth ขึ้นเหลือสี่ต่อสี่เท่าครับ Doraemon ก็เหลือสี่คนฮะนะทางด้านของทีม Rebirth ก็เหลือสี่ครับต้องดูครับว่า win นี้ครับใครจะเก็บไปได้ครับ ปัง ขอบคุณมากฮะคุณโกศิยพงษ์นะมีการบอกด้วยฮะมาเอาโค้ดกับดูแน่ ดูหน้าเลย ใช้คำว่าดูหน้าใช่ไหมดีนะน้องเขาไม่ใช้คำว่าดูหนังหน้าฮะเออจะแย่กว่านี้ดูหนังหน้าแล้วจังหวะนี้เหมือนปะทะกันครับมีกระสุนสาดมาแล้วระเบิดสาดมาแล้วก็เรียบร้อยครับอุ้ยแล้วเก็บได้รัวครับแล้วรีเบิร์ตก็ตายครับต้องบอกว่า Doraemon นะจะบุกกับบุกรัวเหลือเกินครับแล้วตอนนี้ครับตีเสมอกันที่หนึ่งต่อหนึ่ง win แล้วครับเอาเลยไงฮะรีเบิร์ตแหมนึกว่าจะง่ายครับแต่ว่าดูท่าทางนะฮะนะลำบากแน่นอนครับรีเบิร์ตในเกมนี้ฮะ เจอความเทพของด้านทีม Doraemon เข้าเล่นงานแล้วไงครับนะ ต้องเท่ไหมเท่ไหมวันนี้มาประจัดเต็มนะต้องขอบคุณน้องฝนด้วยฮะขอบคุณที่มาดูทุกวันนะทำให้รู้สึกว่าหัวใจกระชุ่มกระชวยซะเหลือเกินครับ เออดูกันทุกวันแบบนี้ฮะกำลังใจดีแบบนี้ฮะรักตายเลยครับ นะ ดูดิครับนี่ฮะก้มมาหลายคนอาจจะพูดถามมาในช่องแชทครับอาจจะตอบช้าหน่อยต้องขออภัยฮะเพราะว่าเนื่องจากเนี่ยเราตั้ง delay ไว้นะครับสำหรับการแข่งขันเนี่ยมันเป็นการแข่งขันออนไลน์ฮะฉะนั้น delay ที่เราตั้งเนี่ยมันคือสองนาทีครับนะอาจจะตอบช้าบ้างอะไรบ้างอย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งเคืองครับ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยฮะ นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บเออ แต่สุพรรณษาขำใหญ่ฮะแหมเรามาดูหมูยุทธบ้างดีกว่าหมูยุทธโดนสมเขาหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหไม่ต่างกันฮะหมูยุทธฮะ แต่เขาง่ายกว่าเพื่อนนะสงสัยโดนสวมเขาได้อย่างแนบเนียนนะ <laughs> แอบแซวแอบแซวนะเออไม่รู้ว่าเขาจะได้ยินหรือเปล่าครับแต่คาดว่าเขาคงฟังฮะแล้วตอนนี้ครับเหมือนปะทะกันฮะแล้วก็ไปวางระเบิดด้วยครับทางด้านของทีมรีเบิร์ครับแล้วเก็บได้รัวๆครับแต่ว่าเนี่ยเซอร์วีก็มาตายแล้วจูริโอครับ จูริโอครับแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นอินโนอินเทลลิเจนต์ครับที่ไปเก็บโหดร้ายได้ครับตอนนี้ทางด้านของทีมรีเบิร์ก็ขึ้นมานำอีกครั้งครับเป็นที่ห้าต่อสี่เราแกล้งเราแกล้งรีเบิร์เราระเบิดที่เราเราเราถือเราถือเราถือเอ้ยระเบิดอยู่นี่ระเบิดอยู่นี่เอ้ย เอ้ยมาเอามาเอามาเอาเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเขาแข่งกันอยู่ลืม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 เขาแข่งอยู่ระเบิดตัวเองตายก่อนลืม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 ไอ้นี่ก็เล่นเพลินนะ บึ้ม นะระเบิดที่เราเล่นนานไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาด่าฮะ <laughs> ระเบิดมันตกที่เราครับแย่เลยฮะโอเคครับคุณโอมอ๋อคุณโอมโกศิยพงษ์นะ แหมถ้าบอยโกศิยพงษ์นี่เท่เลยนะนะ เออโอมโกศิยพงษ์ครับสวัสดีครับคุณบุ๊กรัฐวัฒน์ใช่ไหมฮะสวัสดีด้วยฮะนะ ตอนนี้ครับดีเบิร์ดเนี่ยนำอยู่ครับที่สองต่อหนึ่ง win ฮะนะ Doraemon เนี่ยก็ต้องพยายามกันหน่อยครับเล่นกับทีมระดับประสบการณ์สูงสักขนาดนี้ครับ line up ผู้เล่นเนี่ยก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ครับมีเห็นเปลี่ยนอินเทลลิเจนต์มาไม่แน่ใจว่าอินเทลลิเจนต์เนี่ยเป็นผู้เล่นชุดเดิมแต่ว่าเปลี่ยนชื่อหรือเปล่านะเพราะแกเปลี่ยนชื่อบ่อยๆครับนะรู้สึกซันโวหายไปฮะ ที่เหลืออยู่กันครบนะแต่ว่าซันโวหายไปฮะ อินเทนโซเดินมาแล้วเดินมาคนเดียวปาระเบิดใส่มาอินเทนโซก็ตายครับแต่ว่าแรกเอ้ยเป็นเซเวียครับที่ตายเลยครับแลกกันไปครับแล้วตอนนี้ครับจูริโอเหมือนเจออยู่ปาระเบิดยัดเข้ามาแล้วจูริโอก็ตายครับแล้วก็ไปแลกกันฮะหมูยุทธก็ไปเก็บได้ครับตอนนี้เหลือสองต่อสองครับต้องบอกเลยสองต่อสองแล้วหมูยุทธหมูยุทธก็ปะทะอยู่แล้วหมูยุทธเก็บไปได้ครับตอนนี้สวยเหลือเกินนะสิบเอ็ดไฮโลโดยหมูยุทธคิวไปครับจังหวะนี้ครับหมูยุทธเดินวิ่งมาวิ่งมาต๊อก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 ฮะเราไปแซวว่าโดนสมเขาทีเดียวฮะฟิตเหลือเกินครับหมูยุทธฮะ นะ สวัสดีครับคุณโสภาคฮะทายผลนะฮะใครที่ยังไม่ทายต้องรีบหน่อยครับมีเวลาแค่สิบนาทีฮะตอนนี้น่าจะเหลือประมาณสักสองนาทีหรือนาทีเดียวเท่านั้นครับยังไงรีบทายผลแล้วก็ขอบคุณคุณโสภามากนะมาชมมาดูเราทุกวันครับไม่ขาดเลยแทบจะไม่ขาดเลยฮะต้องขอบพระคุณจริงครับนะ การแข่ง Xshot เนี่ยมียาวนานเลยฮะยังไงใครที่ชมเนี่ยอยากชมการแข่งขันมาสนุกแบบนี้ครับสามารถชมได้กันแบบยาวๆเลยครับเพราะว่าหนึ่งเดือนเนี่ยมีถึงสองครั้งครับการแข่งขัน Xshot Online Competition นะและนี่เดือนเมษายนครับแล้วตอนนี้ฮะเหลือกันหนึ่งต่อหนึ่งครับปาระเบิดไปครับทางด้านของหมูยุทธฮะเหลือแค่คนเดียวครับแล้ววางระเบิดแล้วด้วยครับต้องมาดูฮะว่าหมูยุทธครับจะกันไว้ได้ไหมแล้วตอนนี้ครับดูเหมือนว่าทางด้านของทีม Doraemon ฮะ จะเริ่มมาระแวงนะครับจะไปแก้ระเบิดเลยหรือจะระแวงฮะตอนนี้หมูยุทธหมูยุทธยืนอยู่ยังยืนช้าอยู่ยังช้าอยู่ยังส้มอยู่เวลาเนี่ยเหลือประมาณนิดเดียวแล้วฮะ
เสร็จกี่โมง
เสร็จสามทุ่มครับการแข่งขันจบสามทุ่มฮะ ครับฮะแล้วตอนนี้ครับหมูยุทธก็ไปเก็บทางด้านของทอม จะนะอะไรนะ อ่านชื่อไม่ทันอ่ะต้องขออภัยฮะ ทอมจัง ละไอฮะเราเรียกละไอแล้วกันดูมันจะไม่หยาบนะน่ารักน่ารักจังละไอฮะเออจอมทอมจังละไอฮะเออชื่อน่ารักดีนะแล้วตอนนี้ครับรีเบิร์ตนำมาแล้วฮะที่สามต่อหนึ่ง win ฮะเออสวัสดีครับคุณชาวกรฮะสวัสดีด้วยครับสวัสดีกับทุกคนนะก็ทักทายกันได้ครับใครที่มาดูประจำเนี่ยต้องขอบคุณมากฮะแล้วก็อย่าลืมครับตอนนี้เนี่ยเราแอบใช้ครับแอบใช้น้อง นายอาร์กี้ของเราเนี่ยไปแชร์รูปเกมการแข่งขันนะที่หน้าแฟนเพจยังไงก็ให้ไปแชร์กันด้วยครับต้องขอบพระคุณมากฮะนะยังไงก็ตามนะต้องขอบคุณทุกคนนะอย่าลืมแชร์แล้วกันครับใครไม่ลืมแชร์เนี่ย แล้วเราจะไม่ลืมคุณครับเกี่ยวปะ มันก็ไม่เกี่ยวหรอกแต่เราก็มัวเนี่ยไม่เลยฮะเออ นะ นะเราแอบใช้น้องครับไม่รู้ว่าน้องจะทำให้เราเมื่อไหร่ครับไม่เป็นไรครับตอนนี้เนี่ยเกมนี้ครับทางด้านของทีมรีเบิร์ครับนำอยู่ฮะที่สามต่อหนึ่ง win ครับเราต้องมาดูครับว่าพวกเขาเนี่ยจะเก็บ win นี้ป่ะถ้าเก็บ win นี้ได้ต้องบอกว่าทางด้านทีม Doraemon กดดันดีฮะกดดันแน่นอนครับเออ ก็บอยโกบอยโกเซียพงไงมันดูเท่ไหมแต่อย่าเปลี่ยนเลยครับเป็นตัวของตัวเองฮะคุณโอมฮะเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดครับนะเรียกผมสิฮะผมยังไม่เปลี่ยนชื่อเป็นนิชคุณเลยถึงถึงหน้าผมจะเหมือนก็ตามฮะแล้วก็ไม่เปลี่ยนชื่อนะเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้นิชคุณเนี่ยทุกคนก็จะแยกไม่ออกครับว่าเฮ้ยตัวไหนคนไหนตัวจริงคนไหนตัว ตัวปลอมนะเออฉะนั้นเราก็ใช้ชื่อตัวเองดีที่สุดครับ <laughs> เออฉันกล้าสอนนะไอ้ตัวเนี้ยไอ้คัสซูนเนี่ยฮะตัวเนียนด้วยฮะเราเป็นตัวเนียนด้วยฮะฉันกล้าของสอนคนอื่นเนอะเออ ก็ไปได้เรื่อยๆครับไปได้เรื่อยๆฮะตามอารมณ์ของตัวเองเลยฮะนะแล้วตอนนี้ครับยังไม่มีการเข้าไปครับทางหน้าของทีมรีเบิร์ธฮะยังอยู่ครับยังอยู่ฮะยังไม่เข้าฮะเออยังไม่เข้าครับ เออ เข้าสิเข้าสิลูกเออเข้าเข้าไปเลยแล้วปาระเบิดมาฮะทางด้านของทางเอาละใครครับที่ดูเราอยู่ครับอยากรบกวนหน่อยนะแชร์แชร์แชร์หน่อยแชร์หน่อยจะได้มีเพื่อนๆชาว Xshot เนี่ยได้เห็นเยอะๆครับว่ามีถ่ายทอดสดการแข่งขันที่ tgpl ครับยังไงเรารบกวนหน่อยเรารู้ว่าคุณโสภาคเนี่ยใจดีแชร์แล้วแต่ว่านะคุณบุ๊กก็ตามนะฮะคุณจิรายุช่วยมากนะหรือว่าคุณชวกรฮะนะหรือว่าคุณโกเสียพงศ์หรือว่าคุณสุวรรณสารเนี่ยก็ช่วยแชร์กันด้วยนะเราจะดีใจมากเลยฮะนะเรารักทุกคนครับอยากให้ทุกคนแชร์ครับอย่าลืมนะฮะคุณวรากรฮะ นะคุณฝนน้องฝนนั่นเองครับ รักมากมายฮะฉะนั้นช่วยแชร์ด้วยครับนะจ๊ะจุ๊บๆ <laughs> แล้วตอนนี้ครับทางด้านทีมรีเบิร์ครับไปเก็บได้แล้วฝั่งทางด้านของทีมต้องบอกว่าตายด้วยฮะตอนนี้เหลือแค่สองคนครับ Doraemon แล้วกดดันมากครับคือว่าถ้าเสียไปอีกฮะ win นี้ต้องบอกว่ากดดันเลยครับแล้วเหนื่อยด้วยครับใน win หลังจากสลับฝั่งครับเพราะว่าเนี่ยฮะจะเป็นทีมที่บุกด้วยฮะนะแล้วแผนการเล่นเนี่ยต้องแน่นมากครับแล้วตอนนี้เนี่ยเจอหน้ากันแล้วหมูยุทธพยายามยิงส่องไกลๆอยู่แม่แล้วก็ไปวางระเบิดแล้วถ้าอินเทลเจนครับไปเก็บสิบเอ็ดไฮโลได้ครับเอาแล้วไงฮะเอาแล้วไงครับ เซอร์เวียครับเซอร์เวียเดินล่าแล้วด้านหลังอยู่แล้วเซอร์เวียพยายามยิงเข้าไปแต่ดูดิฮะ ไม่ตายครับแต่เซอร์เวียเนี่ยเกือบตายฮะแล้วก็มาเต้นเพิ่มเลือดเลยครับแล้วอินเทลเจนเนี่ยยังเต้นดักอยู่ครับยังยืนดักเนี่ยฮะยังยืนดักนะ ส่วนคนนี้ครับหมูยุทธยืนรอเลยครับหนึ่งต่อสามครับแถมระเบิดวันต้องบอกว่าทีม Doraemon ที่เหลืออยู่คนเดียวครับ เจ้นะใช่ไหมเจ้ฮะเจ้ต้องบอกว่าเจ้เหนื่อยเลยครับหนึ่งต่อสามต้องฆ่าให้เร็วแล้วก็ต้องมาแก้ระเบิดครับแต่ว่าเนี่ยฮะกระสุนมันเยอะซะเหลือเกินครับกระสุนมันเยอะแล้วเจ้ไปเก็บได้เดเจนได้แต่เซอร์เวียก็มาเก็บเจ้แล้วก็ส่งผลให้ตอนนี้ครับรีเบิร์ขึ้นนำแล้วฮะที่สี่ต่อหนึ่ง win ครับเอาแล้วไงฮะเอาแล้วไงครับเอาแล้วไงฮะนะ ภาพไม่ค่อยชัดเลยครับภาพไม่ค่อยชัดเหรอฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะภาพไม่ค่อยชัดยังไงเอ่ย ภาพไม่ค่อยชัดเราตั้งค่าไว้ดีแล้วหรือเปล่านะ ภาพเราตั้งไว้ดีแล้วนะเราตั้งไว้สุดแล้วนะ มีสุดกว่านี้ไหมไม่น่าจะมีละเพราะเดี๋ยวขยายแตก นะ ภาพไม่ชัดเลยเหรอ เอางี้เอางี้ถ้าบ้านใครเน็ตเร็วหน่อยฮะบ้านใครเน็ตเร็วเนี่ยแนะนำครับว่าไปดูที่ทีวีทีวีครับแล้วก็เปิดความชัดที่สุดฮะมันจะชัดมากครับแต่ว่าถ้าใครที่เน็ตอาจจะปกติไม่ไม่ได้แรงไม่ได้ไม่ได้เร็วมากแบบเน็ตประเทศไทยฮะแนะนำให้ดูที่ช่อง tgpl Channel Server สอง tgpl สอง Server หนึ่งเออเราลืมเราลืมเราลืมของตัวเองฮะเพราะว่าเราจะไปทักทายผู้ชมทางบ้านนะครับว่าสวัสดีด้วยฮะผู้ชมจาก T T จี ยี่สิบสี่ Channel นะสวัสดีด้วยครับนะต้องขออภัยที่ติดขัดกันเล็กน้อยครับวันนี้เนี่ยเบลอมากนะพากกันหลายเกมแข่งขันแล้วเกมแข่งขันสุดท้ายที่พากในวันนี้เนี่ยเป็น Xshot ซะด้วยครับและการแข่งขันเนี่ยมันดูเดือดดูเดือดครับเออมันก็เลยลิ้นพันกันสักเล็กน้อยฮะต้องขออภัยครับนะ แต่ว่าจะทำให้ดีสุดนะครับรักทุกคนนะจ๊ะจุ๊บๆเออ เมื่อวานตัดผมเท่มากเลยอ่ะวันนี้ก็เท่นะก็ผมทรงเดียวกับเมื่อวานแหละครับ <laughs> ทรงเดียวกันเลยฮะไม่ได้ต่างกันเลยครับนะวันนี้เปลี่ยนชุดเฉยๆครับวันนี้มาอยากแนวฮะอยากแนวฮะอยากแนวอยากแนวแล้วตอนนี้เจอหน้ากันแต่ว่าแลกกันไปคนละตัวครับอินเทนโซก็ฆ่าได้ไรเดอร์ก็ตายแล้วตอนนี้ครับเซอร์เวียเซอร์เวียเดินมากระโดดมาแล้วเซอร์เวียจะน่าจะดูดิฮะสองต่อสามครับแล้วตอนนี้อินเทลลิเจนต์ครับพยายามไปยิงแล้วก็ฆ่าหน้าสิบเอ็ดไฮโลได้ฮะตอนนี้เหลือกันสองต่อสองครับต้องบอกว่าทีมรีเบิร์ครับก็อย่างที่เห็นฮะเทพมากเหลือเกินแล้วระเบิดปามาอินเทลลิเจนต์ครับหนีไม่รอดครับตายไปแล้วแล้วตอนนี้เซอร์เวียมาก็โดน double kill ของโหดร้ายครับส่งมาได้ตอนนี้ครับไล่มาแล้วฮะทางด้านของทีม Doraemon ครับไล่มาแล้วเป็นที่สองต่อสี่ win ครับเอาแล้วไงครับพวกเขาไม่ยอมง่ายๆครับใครที่มองว่า Doraemon ฮะจะโดนรีเบิร์ตเคี้ยวเนี่ยต้องบอกว่าต้องคิดใหม่เลยครับต้องคิดใหม่นะฮะนะอืม อ่านยากจริงเหรอเฮ้ย เราไม่อยากให้อ่านยากเลยนะ แป๊บเราว่าชัดนะเออ ใครที่ดูแล้วถ้าแหลกกระตุกครับสามารถมาดูที่ช่องสำรองได้แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะดูชัดๆมากๆฮะแนะนำที่ช่องทวิตแล้วปรับความชัดไปที่เจ็ดร้อยยี่สิบครับภาพจะชัดฮะเห็นหน้าคนพากย์เนี่ยกระทั่งว่ามีอะไรติดฟันอยู่ฮะนะมันชัดเหลือเกินครับนะแต่ว่าต้องใช้เน็ตที่เร็วหน่อยครับนะ ต้องใช้เน็ตที่เร็วหน่อยฮะ มันถึงจะชัดนะจ๊ะ ตอนนี้จิ้มกันเข้ามาเออถือมีดถือมือถือมาเออใครที่อย่าลืมครับใครที่เข้ามาดูฮะยังไงอย่าลืมไปแชร์นะที่หน้าแฟนเพจ tgpl ครับนะขอร้องกันเลยครับขอร้องจากใจฮะ จากใจของผู้ชายคนนี้ครับ นะทุกคน ทุกๆคน ทุกๆคนคือบอดี้สแลมไม่เกี่ยวสิทุกๆคนนะเราอยากให้ทุกคนแชร์ได้ไหมขอร้อง น้ำตาเราจะไหลรินเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวถอดนี่ออกนะ ทีมสีแดงคือทีม Rebirth by Tt eSPORTS ครับส่วนทีมสีเงินเนี่ยตอนนี้เป็น Doraemon ฮะแต่ว่าถ้า Rebirth เก็บได้หนึ่ง win ครับจะสลับฝั่งแล้วนะเออใครที่เข้ามาดูใหม่ครับสามารถไปกดไลค์ที่แฟนเพจ tgpl ของเราได้ฮะนะแล้วถ้ากดไลค์ครับอย่าลืมแชร์กับรูปของการแข่งขันในวันนี้ฮะนะยังไงก็ช่วยๆกันจ้ะ รักมากทุกคนรักมากทุกคนขอบคุณคุณสุพรรษาด้วยแล้วจังหวะนี้มารัวครับเหมือนโดนดักฆ่าเลยครับแล้วทางด้านของเจจังไรอะนะก็ไปฆ่าได้แล้วโหดร้ายก็เรียบร้อยครับเก็บมาได้แล้วฮะเครื่องร้อนช้านะแต่ว่าก็มาแล้วเหมือนกันครับทางด้านทีม Doraemon ฮะสามต่อสี่ win แล้วครับมาแล้วฮะมาแล้วฮะหัวไม่ทันไม่เป็นไรยังมีการแข่งขันอีกหนึ่งคู่ครับในเซิร์ฟเวอร์ Double Kill ครับตามกันต่อได้แล้วบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ Double Kill เนี่ยโหดมากครับคู่ที่เจอกันเนี่ยต้องบอกว่าตัดสินยากครับหนึ่งทีมเนี่ยจากแชมป์ Rookie League ล่าสุดกับอีกหนึ่งทีมครับอดีตแชมป์ Rookie League เมื่อปีที่แล้วนะแล้วก็ขึ้นมาชั้น Pro League แล้วฮะนั่นคือทีมโพทอง อี เอส ซี by จี เจอกับทางด้านของทีม Safety First นะจ๊ะ <laughs> อยากได้อยากเห็นเกมมันครับอย่าลืมฮะเซิร์ฟเวอร์ Double Kill รับรองได้มันแน่นอนฮะแต่ตอนนี้ครับรบกวนไปแชร์ก่อนนะ นะจ๊ะคุณสุพรรษาแชร์เลยไม่แชร์เนี่ยเราแช่งรีเบิร์ตเลยนะเออเรารู้ว่าคุณเชียร์รีเบิร์ตอยู่ฮะเราจะมีการแช่งเนี่ยนะตอนนี้รีเบิร์ตไปวางระเบิดด้วยครับรีเบิร์ตไปวางระเบิดแล้วฮะลิแต้มอ่ะเหลือสี่สิบไม่เป็นไรครับทายผลได้นะทายผลเนี่ยมันเพิ่มแต้มนะถ้าทายถูกเนี่ยเพิ่มสิบแต้มนะโอ้แต้มไว้เพิ่มเยอะๆครับจะได้ไปร่วมกิจกรรมกับ tgpl ของเราได้แล้วตอนนี้ครับรีเบิร์ตเนี่ยใส่เข้าไปเลยฮะใส่ได้รัวมากฮะแล้วตอนนี้ไปวางระเบิดแล้วด้วยแถมผู้เล่นเหลือเยอะกว่าตอนนี้เหลือสามคนทางด้านของทีม Doraemon ฮะ Doraemon เหลือสามรีเบิร์ตเหลือสี่รีเบิร์ตเหลือสี่ Doraemon สามจูริโอครับดูดิฮะในเกมแกผมเยอะซะเหลือเกินครับแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นหมู่ยุทธที่เก็บ kill สุดท้ายได้ส่งผลในตอนนี้ครับรีเบิร์ตครับขึ้นนำไปก่อนที่ห้าต่อสาม win ฮะโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดจริงฮะทีมรีเบิร์ต by Tt eSport เออ เข้าน้ำหรือยังเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเดี๋ยวกินน้ำก่อน เราพร้อมเราพร้อมเราพร้อม เราพร้อมเราพร้อม เราพร้อมเสมอวันนี้เราไม่พลาดแล้วภาค Xshot มาสองวันฮะเข้าห้องน้ำมาสองวันรวดนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรฮะ ชิกาเวคืออะไรฮะนะสวัสดีคุณถากูลด้วยครับนะใครที่เข้ามาให้ลืมครับไปที่แฟนเพจ tgpl ครับแล้วก็ไปแชร์ด้วยฮะสำหรับการแข่งขันที่เกม Xshot Online Competition ฮะยังไงก็ฝากด้วยนะครับอยากให้ฝากแชร์กันเยอะๆนะฮะนะ แชร์กันเยอะๆนะจ๊ะจุบุจุบุจุ๊บจุ๊บ love love นะฮะขอบคุณคุณน้องเนี่ยฮะ คุณวราลักษณ์ด้วยครับที่แชร์ให้เรานะต้องกราบขอบพระคุณจริงฮะ กราบขอบพระคุณขอบพระคุณครับ นะ นี่เราก่อนเออเราพร้อมแล้ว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  ปับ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 แล้วก็เนี่ยฮะเริ่มเกมตอนนี้ครับรีเบิร์ตนำอยู่ที่ห้าต่อสาม win ครับถ้าพวกเขาเก็บอีกสี่ win พวกเขาจะชนะในเกมนี้ไปทันทีฮะแต่ว่าถ้า Doraemon ครับก็มีโอกาสชนะเหมือนกันถ้าพวกเขาเก็บห้า win ได้แล้วก็เสียให้รีเบิร์ตไม่เกินสอง win นะฮะต้องย้ำว่าไม่เกินสอง win ถ้าถึงสาม win เนี่ยอย่างมากคือแค่เสมอแล้วก็ต้องไปลุ้นในช่วงต่อเวลาครับนะแต่ว่าถ้ามากกว่านี้ครับพวกเขาก็จะแพ้ทันทีฮะ เออ เราดูครับตอนนี้เรามาจับตาดูในทีม Doraemon มั้งฮะ นะแล้วตอนนี้ฮะเจ้ฮะเจ้จัง ไลเออ ไรอะ เจ้จองไรอะเออ เท่ไหมเท่ไหม ขอบคุณมากฮะคุณชวกรครับใครที่แชร์แล้วเนี่ยบอกแล้วกันเดี๋ยวจะได้ขอบคุณหน่อยนะฮะคุณจิตอายุก็แชร์แล้วขอบคุณมากครับนี่ก็ดูดิ เป่าลูกโป่งด้วยเออเป่าลูกโป่งเออ ตื้อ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 เออแล้วก็แดงของเราไปเห็นเขาเต้นแล้วอยากเต้นบ้างครับนะเห็นเต้นก็อยากเต้นบ้างฮะ แล้วก็ตอนนี้ครับยืนยืนโอ้โหแล้วปาระเบิดกันมาก ตอนนี้ฮะต้องบอกว่า Doraemon ฮะเสียไปหนึ่งเดี๋ยวมูยุทธมาข้างหน้าสิบเอ็ดไฮโลได้ครับเสียไปสองเลยครับทางหน้าของ Doraemon ฮะทีมรีเบิร์ตยังอยู่ครบนะแล้วตอนนี้โดดลงมาไม่เจอใครครับ Evolution นะ Evolution Evolution เออเราด้วยนะมีน้ำลายกระเด็นเล็กน้อยฮะแล้วตอนนี้ครับไปยิงสายกระสุนกันอยู่มานั่งจิ้มมาโหดร้ายก็ยืนเจอหน้าแล้วเหมือนโหดร้ายก็ยิงอยู่แต่ว่าตอนนี้เขามีกำบังครับโหดร้ายจะทำยังไงต้องถอยฮะจังหวะนี้ถอยลงมาแล้ว Evolution นะน้ำลายมันกระเด็นมาก Evolution ไม่เอาละ Evolution ธรรมดาแล้วกันนะ เออถ้าแซดมากเนี่ยมันจะสั้นลั่นน้ำลายมันจะลั่นพุ่งทะลุทะลวงมาก แล้วตอนนี้ครับเจอหน้ากันมาจิ้มโหดร้ายยิงอยู่แต่ว่าโหดร้ายเดินตามเดินเข้าไปเลย เสียงเดินเข้าไปเลยฮะไม่รู้ว่าเขากี่คนนะโหดร้ายครับ จะโหดไปไหนฮะแล้วตอนนี้โหดร้ายยืนยิงอยู่แล้วยืนยิงฮะแต่เขาไม่ตายแล้วเป็นเซอร์เวย์ที่เก็บหน้าเจไม่ได้ฮะแล้วตอนนี้โหดร้ายก็ตายเป็นเซอร์เวย์ที่ double kill ข้างหน้าของอีโวชั่นไม่ได้ครับส่งมาให้ตอนนี้ฮะรีเบิร์ขึ้นมานำอีกแล้วครับที่หกต่อสาม win ครับถ้าเก็บอีกสาม win พวกเขาชนะในเกมนี้แล้วผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนี้ครับสำหรับทีม Rebirth by Tt eSport นะจ๊ะ เออ ขอบคุณมากครับคุณถาคุณ เดิน ปั๊บ ตุ้ม ชอบชอบตอนกระโดดลงไปแล้วตัวเองตายอ่ะมันเท่มากเลยแล้วจูริโอไปเก็บหน้าของ Evolution นะครับไวมากฮะจูริโอไปเก็บไวมากครับแล้วตอนนี้ฮะเหลือแค่สี่คนครับโอ้เปิดเกมมาแล้วเหลือสี่คนนะต้องบอกว่าเหนื่อยเลยครับทางด้านของ Doraemon ครับ win น่ะเป็นรองแล้วด้วยครับนะ win น่ะเป็นรองเยอะแล้วด้วยฮะ พลาดก็แทบไม่ได้ครับแล้วตอนนี้ปาระเบิดเข้าไปแล้วก็ดูดิครับปาไป สามสี่ ลูกฮะสาดกระสุนเข้าไปครับแล้วยังไม่โดนใครตายฮะตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาแล้วสิบเอ็ดไฮโลมาวางระเบิดเลยครับแล้วกระสุนเนี่ยมันมาจากทางไหนไม่รู้ฮะแต่ว่าเลือดเนี่ยลดลงมาแล้วครับเหลือสิบห้าตอนนี้เต้นเพิ่มเลือดอยู่แล้วนั่งสมาธินะนั่งสมาธิเพื่อเพิ่มเลือดต้องขยับถอยมาเห็นแล้วฮะว่าแบบว่าเขาเยอะครับว่าเขามาเยอะแล้วดูฮะด้านบนก็มีนะด้านบนมีสองตัวแล้วเซอร์เวียไปเก็บโหดร้ายได้ครับเจเอาละครับเจต้องมาแล้วครับตอนนี้เหลือแค่สองคนครับเจมาถือมีดถือปงถือปืนมาถือทุกอย่างแล้วตอนนี้เจโดนหนักยิงแล้วก็เป็นจูริโอที่เก็บไปได้ครับเพราะว่าไปแก้ระเบิดแล้วฮะเป็นจูริโอเก็บก่อนนะฮะแล้วก็ทีมรีเบิร์สเนี่ยไปแก้ระเบิดได้ครับตอนนี้เนี่ย win ไปแล้วครับเริ่มห่างนะฮะเป็นที่เจ็ดต่อสาม win ครับอีกแค่ไม่กี่ win ครับนะเจ็ดต่อสามเลยฮะ บึ้ม หัวโขกด้วยอ่ะ คุณโหดร้ายมากเลยหัวโขกกระแทกอ่ะ โหดร้ายเหลือเกินแล้วตอนนี้สาดกระสุนรัวเลยครับสาดกระสุนรัวเลยฮะคณะรีเบิร์สเก็บ win นี้ไปได้ครับพวกเขาเนี่ยอย่างน้อยไม่แพ้แน่นอนแล้วตอนนี้บุกได้รัวมากแล้วเหลือแค่คนเดียวครับ Evolution Z ครับแล้วก็เจอหน้าแล้วก็เป็นอินเทนโซที่เก็บไปได้ครับส่งผลในตอนนี้รีเบิร์สขึ้นนำที่แปดต่อสาม win แล้วก็พวกเขาครับอย่างน้อยไม่แพ้ในเกมต่อเวลาแน่นอนแล้วถ้าเก็บอีกหนึ่ง win ได้ครับพวกเขาจะชนะในเกมนี้และผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบทันทีครับ แม่เราอยากจะเอาไปใจช่วยทางด้านโดเรมอนมากฮะแต่ตอนนี้ครับรีเบิร์ตแกเข้มเหลือเกินครับนะ ดูดิฮะท่าตายแต่ท่านี่หัวกระแทกบันไดบ้างแหละกระแทกกำแพงบ้างแหละฮะนะเออน่าสงสารชีวิตตัวเองซะเหลือเกินครับนะ ฮะ ครับปัง ปั๊บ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  นี่ฮะแล้วตอนนี้ครับไปเก็บได้รัวๆกันมากครับแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นทีม Rebirth by Tt eSPORTS ครับที่จะเอาชนะและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับถ้า win นี้ชนะเนี่ยได้ครับ Rebirth ก็จะจบเกมครับแต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามครับ Rebirth พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้วครับยังไงก็ดีใจกับกองเชียร์ทีม Rebirth ด้วยครับพวกเขาฟอร์มเข้มมากฮะเมื่อกี้ในภาพไม่ทันมันรัวมากเหลือเกินพยายามไปดูอยู่ทางนั้นนะแล้วตอนนี้สิบเอ็ดไฮโลก็มาเก็บได้แล้วก็ทางด้านของทอมจังนะทอมจังก็มาเก็บได้สองตัวครับแล้วก็อินเดนโซมาเก็บทางด้านเจ๊จังได้ครับเจ๊จังตายไปตอนนี้เหลือสองต่อสองครับแล้วก็ปาระเบิดมาให้ Evolution Z ครับแล้วตอนนี้ทางด้าน Intelligent ก็มาเก็บได้เหลือแค่สองคนเท่านั้นครับแล้วตอนนี้กระโดดมายิงแล้วก็แลกกันไปแต่ว่า Intelligent ครับมาเก็บได้ Evolution ได้ครับเหลือแค่เจ็ดไฮโลสิบเอ็ดไฮโลก็ตายครับดูดิฮะยิงจากด้านบนครับ Intelligent ส่งผลในตอนนี้ครับ Rebirth by T Sport ครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สิบต่อสาม win ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันทีครับนะสุดยอดจริงครับทีม Rebirth ครับต้องชมฮะเออ สุดยอดมากครับนะ สุดยอดสุดยอดฮะ ใครที่รอชมในเซิร์ฟเวอร์ ดับเบิลยู คิว อยู่ฮะ เดี๋ยวเราจะถ่ายทอดสดครับ เป็นการเจอกันระหว่างทีม Safety First ครับ ทีมนี้ฮะเป็นทีมที่อยู่ในรุ่น Rookie League ครับสำหรับการแข่งขันแบบออฟไลน์นะ แต่ว่าครับ พวกเขาเพิ่งคว้าแชมป์การแข่งขันแบบออฟไลน์ เมื่อรายการที่ผ่านมาเพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาฮะเพิ่งคว้าแชมป์มาครับด้วยการเอาชนะทีมไปถอยรถซึ่งเป็นแชมป์จากรายการก่อนหน้านั้นนะนะมาพบเจอกับทีมโคทองครับซึ่งตอนนี้ครับโคทอง เอส ซี เนี่ยเขาได้สปอนเซอร์เป็นทางด้านของ จี วิว ครับแล้วก็ผลงานก็คงต้องพยายามทำให้เป็นที่ประจักษ์หน่อยคราวที่แล้วเนี่ยรู้สึกจะไปได้อันดับที่สองหรือเปล่านะไม่แน่ใจสำหรับออนไลน์นะส่วนทางด้านของ การแข่งขันแบบออฟไลน์ที่รายการผ่านมาก็ไม่ผ่านรอบแปดทีมสุดท้ายฮะแต่ว่าเชื่อได้เลยครับว่าเกมนี้มันและดุเดือดแน่นอนฮะ ระหว่างทีม rookie หน้าใหม่ไฟแรงครับกับทีมอดีต rookie หน้าใหม่ไฟแรงเมื่อปีที่แล้วซึ่งคว้าแชมป์มามากมายครับสำหรับด้านทีมโพทองนะที่คว้าแชมป์ในรุ่น rookie มามากมายครับต้องมาดูครับว่าเกมในวันนี้ฮะผลจะลงเอยเป็นอย่างไรแต่รับรองว่ามันเดือดแน่นอนนะจ๊ะนะจ๊ะตอนนี้เนี่ยใครที่ทายผลว่าทางด้านของทีมรีเบิร์ธเนี่ยชนะฮะผมก็ให้คะแนนไปแล้วฮะแล้วก็เดี๋ยวเราขอพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอการแข่งขันในเซิร์ฟเวอร์ ดับเบิลคิว แน่นอนฮะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาตั้งห้องกันเมื่อไหร่นะแป๊บหนึ่งนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวกลับมาเจอผมแน่นอนครับสะบัดผมก่อนเดี๋ยวไม่หล่อไม่หล่อเออ